สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยจะมาสอนลบพื้นหลังนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า background นั่นแหละ ก็คือจะให้ภาพของเราเนี่ยเป็นโปร่งใสนะคะ ก็แบบเราจะตัดรูปอะไรก็ได้ เป็นวัตถุสิ่งของหรือว่าเป็นตัวเราเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็คืออยากให้ภาพเนี่ยมันเป็นแบบโปร่งใสหรือว่าเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นั่นเอง คล้ายๆกับที่เราทำกับในโปรแกรม Photoshop อะนะคะ แต่ว่าก็คือชิ้นงานอาจจะออกมาไม่ละเอียดเท่า Photoshop เนาะแต่ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยค่ะ แอปที่จอยจะใช้นะคะ ก็ชื่อว่าแอป Eraser นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าดาวน์โหลดยังไง เดี๋ยวจอยสอนวิธีการดาวน์โหลดให้นะ ก็ถ้าเป็น Android ก็ไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อแอปไปได้เลย พิมพ์ว่าพิมพ์ชื่อแอปนะคะ Eraser นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้ว Background Eraser นะคะ Eraser ก็คือแปลว่ายางลบนั่นแหละเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดได้ตามปกติเลยนะคะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะไปอยู่ที่หน้าจอมือถือของเรานะคะ ตามปกติเลย อ่ะ เดี๋ยวจอยกลับไปที่ตัวแอปแล้วกันเนาะ สัญลักษณ์ของแอปนะคะ ก็จะเป็นรูปตารางหมากฮอตค่ะ ก็คือมันเป็นอ่ะพื้นหลังส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นไฟล์ พี เอ็น จี เนี่ยมันจะเป็นภาพประมาณนี้อยู่แล้ว ตารางหมากฮอตสีขาวเทาขาวดำอะไรประมาณนี้สลับกันเข้าแอปกันเลยเนาะพอเข้ามาในแอปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ ทีนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นแล้วกันเนาะ เรามาที่เมนูล่างสุดเลยนะคะ ก็จะเขียนว่า Load a photo เพื่อนๆก็เข้าไปตรงนี้ได้เลย ทีนี้เพื่อนๆก็ไปยังพื้นที่ที่เราเก็บรูปภาพเอาไว้นะคะ ก็แต่ละคนก็จะเก็บเอาไว้ต่างกันนะเนาะ เราสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะจิ้มไปที่ขีดสามขีดตรงเนี้ย ก็ไปที่อัลบั้มเนาะ แล้วก็ไปดูว่าเราเอารูปไปที่ไหน อย่างของจอยก็เอาไว้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวจอยจะสอนจากภาพง่ายๆก่อนไปจนถึงภาพยากๆนะคะ ทีนี้วิธีการเลือกภาพเนี่ย จอยแนะนำว่าถ้าอยากจะให้อ่าเราตัดพื้นหลังออกไปง่ายๆเนี่ย จอยแนะนำให้เพื่อนๆเลือกภาพที่เป็นพื้นสีเดียวกันนะคะ พื้นหลังเป็นสีเดียวกัน จะเป็นสีอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นสีเดียวกันนะคะ ก็อย่างเช่นภาพนี้เป็นต้น พอจอยเลือกมาได้แล้วนะคะ สังเกตดูพื้นหลังเนาะ จะเป็นพื้นสีเดียวกันก็คือพื้นสีขาวนั่นเอง ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นสีอะไรนะคะ ก็คือดูพื้นที่มันแบบเป็นสีพื้นๆหรืออะไรทำนองเนี้ย มันจะได้ตัดง่ายหน่อย ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในรูปภาพของเราเนี่ยอ่ามันจะเป็นขอบสีออกชมพูชมพูตรงนี้ก็คือการครอปภาพนั่นเอง เราจะปรับภาพของเราเนี่ยให้มาเล็กลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสมมุติว่าอ่าจอยไม่อยากจอยไม่อยากให้เห็นมืออย่างเงี้ย จอยก็ตัดเอาเฉพาะหน้าประมาณนี้ แต่อันนี้จอยไม่ตัด จอยอยากได้ภาพเต็มๆเลยค่ะ ก็ได้ละ อย่างนี้ถ้าเราไม่ได้ปรับอะไรตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็เลือกดันได้เลยค่ะ ก็คือเครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ พอเข้ามาสู่ข้างในก็จะเจอเครื่องมือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆมองมาที่ด้านล่างนะ เนี่ยค่ะ จะเจอเครื่องมือที่อยู่ประมาณบริเวณตรงนี้ ทีนี้ที่จอยจะสอนวันนี้นะคะ ก็คือจะสอนที่เป็นรูปดาวก็คือ auto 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 ก็คือแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ manual ก็คือใช้มือเรานั่นเอง เป็นแบบ manual ใช้มือ ทีนี้เพื่อให้มันง่ายขึ้นในการ ตัดพื้นหลังออกไปเนี่ย เราจะได้มองชัดขึ้นว่ามันมีเศษอะไรที่มันยังหลงเหลืออยู่ไหม เราตัดไม่สะอาดตัดไม่ละเอียด เราก็จะดูได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยการให้เพื่อนๆเลือกสี background ให้เป็นสีที่เข้มขึ้น ถ้าดูไม่ทันอีกรอบนะคะ สังเกตที่เครื่องมือ background ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ บี จี Color เนี่ย เราจะให้เป็นพื้นสีอ่อน พื้นสีเข้มก็ได้ แล้วแต่เราเลือก ตรงนี้ไม่มีผลกับตัวชิ้นงานนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้เราดูภาพสะดวกขึ้นง่ายขึ้นในการตัดพื้นหลังทิ้งนั่นเอง เดี๋ยวจอยเลือกเป็นสีแบบนี้ละกัน สีดำๆเนาะ ทีนี้เพื่อนๆมาดูที่ auto นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยสังเกตที่สัญลักษณ์ของ auto เนี่ย จะมีสัญลักษณ์อยู่ทั้งหมดสอง สองอัน สองไงดี สองอัน มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป้ายิงนะคะ เป็นรูปวงกลม แล้วก็มีเครื่องหมายบวกข้างใน คล้ายๆเป้ายิงอะนะคะ แล้วมองมาด้านล่างอีกนิดนึงจะเห็นเป็นจุดสีแดง เวลาที่เราต้องการจะตัดพื้นหลังเนี่ย เวลาเพื่อนๆจะเลื่อนเป้าเนี่ยค่ะ ก็คือต้องจิ้มที่จุดสีแดง ไม่ใช่ไปจิ้มที่ตัวเป้า ที่เป็นเครื่องหมายบวก อันนั้นไม่ใช่นะ ตัวเป้าเนี่ยเราจะเอาไว้เล็ง แต่ถ้าเราเราจะเลื่อนเลื่อน cursor เนี่ย เราคือเราต้องเลื่อนที่จุดสีแดงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้เวลาที่เราต้องการจะกำหนดจุดตรงไหน เพื่อที่เราจะตัดตรงจุดไหนออกเนี่ยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตตรงจุดตัด ไม่งงใช่ไหม เครื่องหมายบวกมันจะมีจุดตัดอยู่นะคะ ตามที่ลูกศรชี้เลย ก็คือตรงเนี้ยเราจะเอาตรงเนี้ยไปจี้ตรงจุดที่เราต้องการจะลบพื้นหลังทิ้งนั่นเอง โอเค ถ้าไม่งงไปต่อกันเลยเนาะ ก็คือ เดี๋ยวจอยจะเลื่อน อ่า เจ้าตัวเป้าตรงนี้นะคะ โดยการจิ้มค้างเอาไว้ที่จุดสีแดงเนี่ยค่ะ เนี่ยเราจะสามารถเลื่อนเป้าไปที่ต่างๆได้ แต่ทีนี้ระหว่างเลื่อนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่ถึงจุดที่ต้องการจะเปลี่ยนนะคะ อ่า ไม่ใช่ขอโทษที ถ้ายังเลื่อนไปไม่จนถึงจุดที่เราต้องการจะลบเนี่ย อย่าเพิ่งปล่อยมือเด็ดขาด ถ้าสมมุติ จอยเลื่อนมาที่จมูกแล้วจอยดันปล่อยมือซะงั้น มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออก แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องตกใจ ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องออกจากแอปนะคะ เพื่อนๆก็ เลือกตรงลูกศรเนี่ยได้เลยค่ะ ก็คือเป็นเครื่องหมายย้อนกลับนั่นเอง เหมือนย้อนอดีตกลับไปประมาณนี้ ก็คือจิ้มลงไปทีหนึ่งเห็นไหม มันก็จะย้อนกลับไปละ เท่านี้เองนะคะ ทีนี้เราก็ต้องเล็งให้ดีๆว่าเราจะลบตรงส่วนไหน เดี๋ยวจอยขอลบตรงส่วนนี้ออกหน่อยตรงนี้เห็นไหม เนี่ย จอยก็เอามาจี้เลย เอาเป้าจี้ไว้แล้วปล่อยมือค่ะ นี่เราก็จะได้แบบนี้ เห็นยัง แต่ทีนี้มันจะมีจุดจุดหนึ่งซูมได้นะ เวลาเพื่อนๆซูมเนี่ย ก็ใช้ใช้นิ้วเราถ่างเอาแบบนี้ แล้วก็จี้ไปที่จุดเห็นไหมคะ สังเกตดูว่า เอาตรงจุดตัดเครื่องหมายบวกเนี่ยจี้เข้าไปเห็นไหม จี้เข้าไป แต่ตอนนี้งานมันยังไม่ละเอียดใช่ไหมอุ้ย ถ้ามันเกินไม่ต้องตกใจค่ะ ย้อนกลับได้ ถ้างานยังไม่ละเอียดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะสอนใช้อีกเครื่องมือหนึ่ง เราก็เว้นตรงนี้ไว้ก่อนไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้กลับมาตรงนี้นะคะ ต้องยังมีพื้นที่ที่ เราต้องการเอาออกอีกก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆก็ จี้ให้ตรงจุดก่อนแล้วปล่อยมือแหมเห็นไหมยังไม่ละเอียดไม่เป็นไรนะคะ จี้ให้ตรงจุดแล้วปล่อยมือ สังเกตดู อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นเอ่ย หลอดครีมของจอยเนี่ย มันโดนตัดไปด้วย เป็นเพราะว่า อ่า พื้นที่สีขาวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันกับหลอดครีมใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวจอยขอขออธิบายเครื่องมือเพิ่มเติมนะ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นหมายเลข ยี่สิบห้าไหมคะ ตรงหมายเลข ยี่สิบห้า เนี่ยเขาหมายถึง เราจะ อ่า มันเป็นประมาณเหมือนค่าของสีอะค่ะ ถ้าค่ามากเนี่ย มันก็จะตัดออกมากเลยเห็นไหม คือมันจะเอาสีที่ใกล้เคียงกันมากจนเกินไปนะคะ ถ้าน้อยไปเนี่ย มันก็จะแบบแทบจะไม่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 ตัดอะไรของเราออกไปเลย จอยก็เลยเอาไว้กลางๆคือ ยี่สิบห้า นั่นเอง แต่ทีนี้มันตัดหลอดครีมไม่ต้องตกใจ ย้อนกลับได้ นี่ค่ะ เห็นไหม ทีนี้ทำยังไงเราจี้เข้าไปแล้ว มันก็ยังตัดหลอดครีมอยู่ดี จอยมีเทคนิคนะคะ ง่ายๆ มาดูเครื่องมือที่สองกันเลยค่ะ ก็คือแมนนวลนั่นเอง แมนนวลเนี่ย เปรียบเสมือนกับเป็นยางลบดีๆนี่เองค่ะ ลบแล้วก็คือลบแบบ มันจะแบบไม่ได้ออโต้แบบนี้ค่ะ มันอยู่ที่มือเราจิ้มเข้าไป สัญลักษณ์ของยางลบนะคะ ก็เป็นจุดสีม่วง จอยเรียกว่าเป็นสีม่วงแล้วกันเนาะ จุดสีม่วงแบบ เป็น อ่า เป็นทรงกลมธรรมดากับเป็นจุดสีม่วงเลย เวลาเราจะเลื่อน cursor เจ้า เจ้ายางลบของเรา manual เนี่ย ก็คือให้จิ้มที่เป็นจุดที่เป็นสีนะคะ แบบนี้ เห็นปะ ถ้าลบแล้วมันลบเลยนะ เห็นไหม ดังนั้นก็ต้องใช้เครื่องมือระวังระวังนิดนึงนะคะ ก็คือขยายยางลบได้ อยากจะให้มันเล็กมันใหญ่ขนาดไหน อันนี้เป็นยางลบแบบใช้มือลบเอา ทีนี้เทคนิคเนี่ย จอยก็จะไป เดี๋ยวนะ ขอโทษที สมมุติว่าถ้าสมมุติเนี่ยตอนเนี้ย เจ้าตัวจุดสีม่วงของเรามันอยู่ตรงหน้าเราใช่ไหมคะ ถ้าเราไปจิ้มเนี่ยมันจะลบให้เราทันที เพื่อนๆก็จิ้มดังจุดจุดอื่นๆก่อนอย่างนี้ เพื่อย้ายเขามาไว้ข้างนอกก่อนแบบนี้นะคะ มันจะได้ไม่ไปโดน จุดที่เราไม่ต้องการ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจอยมาทำการลบ เพื่อที่จะแบ่งพื้นที่นะคะ เพื่อนๆต้องเล็งนิดนึง มือต้องนิ่งค่อนข้างนิ่งหน่อย เนี่ยค่ะ มันอย่าลืมซูมเข้าไปนะคะ จะได้ง่ายขึ้น เพื่อ ให้เขาเนี่ยแบ่งออกมาจากพื้นหลังของเรานั่นเอง กำหนดขอบเขตให้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นเทคนิค ที่จอยแบบเพิ่มเติมให้นะคะ โอเค ได้ละ น่า น่าจะได้แล้วเนาะ เดี๋ยวขอตรงหูอีกนิดนึง ต้องมือนิ่งๆนิดนึงนะคะ โอเคได้แล้ว ทีนี้จอยก็จะใช้ auto ค่ะ นี่เห็นไหม อุ้ย เดี๋ยวนะ ขอโทษที มันน่าจะยัง มันน่าจะยังมีจุดที่มันไปโดนตัวเนื้อครีมอยู่ หลอดครีมอยู่ก็คือตรงจุดนี้เห็นไหมมันเล็กๆ ทุกคนจะต้องเห็นไหมมันเป็นงานละเอียดนะคะ มันอาจจะทำได้ไม่เท่ากับ อ่า Photoshop แต่จอยก็ถือว่ามันโอเคใช้ได้นะ เพื่อนๆสังเกตดูเราจะไม่ให้มันมีรอยต่อกันระหว่างหลอดครีมกับพื้นหลังเห็นไหม ตอนนี้จอยโอเคตัด ตัดรอยต่อระหว่างครีมกับพื้นหลังไปแล้วนะคะ คือสีขาวมันจะไม่เชื่อมต่อกันแล้วอะพอนึกภาพออกใช่ไหม ทีนี้ก็ลอง auto ใหม่ ลองใช้เครื่องมือ auto อีกรอบ แล้วลองลบดู เห็นไหม เขาก็จะไม่มากระทบกับหลอดครีมแล้ว ย้อนกลับให้ดูใหม่นะคะ คือเราจะต้องตัดส่วนที่สีขาวที่มันเชื่อมต่ออยู่กับหลอดครีมของเราออกให้หมดนะคะ ตอนนี้คือเห็นไหม ตัดออกไปแล้ว แล้วเวลาเราจะใช้ auto ตัดเนี่ย มันก็จะไม่กระทบกับหลอดครีมของเรานั่นเอง ง่ายนิดเดียวเอง ทีนี้เราก็ อุ้ย ตรงนี้ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ เนี่ย เพราะว่าพื้น คือยังไงดีล่ะ แบบสีมันใกล้เคียงกันไง สีตัวจอยกับสีพื้นหลังอย่างเงี้ย มันใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ ก็ใช้เทคนิคเดิมค่ะ แมนนวล พยายามจิ้มไปพื้นที่อื่นก่อนนะคะ เพื่อย้ายยังลบ ถ้าเรามาจิ้มตรงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวมันลบ ลบตัวเราออกไป เดี๋ยวตัวแหว่ง ไม่สวยนะคะ อันตรายมากด้วย โอเค เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ต้องมือนิ่งๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ลบออกอย่างนี้ ถ้าแบบ ก็คือเนี่ย อุ้ย ย้อนย้อนหน่อย เนี่ยค่ะ คืองานมันจะละเอียดนิดนึง เราก็ต้องเล็งๆ มีสมาธินิดนึง แต่ตอนนี้จอยเริ่มไม่มีสมาธิแล้ว เพราะว่าทำไปคุยกับเพื่อนๆไปด้วยนะคะ โอเค ได้แล้ว ก็ใช้เทคนิคเดิม จอยจะใช้ออโต้เหมือนเดิมค่ะ มันค่อนข้างช่วยเราประหยัดเวลาไปได้เยอะ นี่เรียบร้อย เห็นไหม ตอนนี้ก็คือเราก็ลบพื้นหลังออกไปแล้ว ทีนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดกันนะคะ กลับมาตรงจุดนี้เห็นไหมคะ เพื่อนๆก็ใช้แมนนวลเหมือนเดิมค่ะ พยายามจิ้มไปที่จุดอื่นก่อนนะคะ อย่าไปจิ้มตรงจุดที่มันเป็นส่วนที่เราไม่ต้องการลบออก จิ้มไปจุดอื่นก่อน แล้วก็ อ่ะ มาลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะคะ เป็นการแต่งไปในตัว แขน แขน แขนจอยมันไม่ใช่แขนสิไหล่ มันยังดูไม่เป็นระเบียบอะค่ะ เก็บรายละเอียดนิด โอเค พอให้อภัยเนาะ นี่เห็นไหม งานละเอียดเลย ตรงจุดนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็ลบได้สบายเลยเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ไกลตัวเรา ไม่ต้องกลัวว่ามันจะถึงตัวเรา ตรงเส้นผมด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ไล่ลบให้มันละเอียดละเอียด เวลาเราเอาภาพไปใช้เนี่ย ก็ภาพของเราจะได้ออกมาดูสวยงาม ดูเป็น professional มากเลยนะคะ ดูเป็นมืออาชีพสุดๆ เหมือนทำใน Photoshop ยังไงอย่างนั้นเลย ประมาณนี้เนาะ โอเค เห็นไหม ก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็เก็บให้หมด ให้สะอาดเรียบร้อย เราลบครั้งหนึ่ง อ่า ไม่ใช่ลบ ขอโทษที เราทำครั้งหนึ่งเนี่ย เราเอาภาพเนี่ยเก็บเอาไว้ใช้ได้ตลอด เพื่อนๆคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย ตอนนี้หัวจอยแหว่งไปละ แต่ถ้ามันแหว่งไปแล้วจอยเพิ่งมาเห็นน่ะ ถ้าจอยจะกดกลับ กดกลับได้ไหม กดกลับได้ แต่ทีนี้ มันกดกลับได้ก็จริง แต่สมมุติว่าถ้ามันเป็นขั้นตอนก่อนหน้านี้ล่ะ ถ้าเราจะต้องเสียเวลากดกลับอีกอะ เราก็ต้องมาไล่เก็บรายละเอียดอีกใช่ไหมคะ จอยแนะนำอีกเครื่องมือหนึ่งคือเครื่องมือ repair นั่นเอง เครื่องมือนี้ เห็นยังเครื่องมือนี้ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จิ้มที่จุดทึบๆตรงนี้ค่ะ เนี่ย แล้วเราก็มา repair ตรงจุดที่เราไม่ต้องการ เห็นไหม กลับมาแล้วค่ะ คล้ายๆกับตัวย้อนของลูกศรนั่นแหละ แต่ลูกศรเนี่ยมันจะย้อนได้แค่ มันจะย้อนแบบทีละ step ทีละ step ย้อนกลับไปทีละ step ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไอ้ ไอ้ที่หัวมันแหว่งไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันอยู่ขั้นตอนแรกๆเลย แต่จอยดันไม่เห็นน่ะ เพื่อนๆก็ใช้ตัว repair ช่วยอย่างที่จอยทำเนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงนี้ได้ เพื่อเป็นการเรียกที่เราลบออกไปกลับมานะคะ มันก็ประมาณนี้เนาะ พอจะเข้าใจใช่ไหม โอเค ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวจอยขอกลับมาดูตรงนี้หน่อย ดูรายละเอียดอีกนิดนึง ตรงนี้ค่ะ ตรงไหล่ เห็นไหม งานมันต้องละเอียดนิดนึงนะ งานกราฟิกเนี่ย ภาพเราจะได้ออกมาสวยๆนะคะ คือเราทำทีนึงเนี่ย เราเก็บภาพเนี่ย เอาไว้แต่งได้เลย อุ้ยแบตจะหมด สักครู่นะคะเพื่อนๆ โอ้ย ตอนนี้ในกลุ่มตัวแทนจอยกำลังทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ แต่จอยยังเข้าไปไม่ได้เนาะ ติดสอนอยู่ อ่ะ <coughs> ขอโทษที โอเคนะคะ เราก็จะได้ภาพที่ถูกตัดพื้นหลังไปแล้วเรียบร้อย สวยงาม ฟุ้งฟิ้งเลย เห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปใช้ร่วมกับแอปอื่นๆได้ อย่างเช่นแอป ไลน์ Camera ที่จอยได้ทำการสอนไปแล้วก่อนหน้านี้ ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูนะคะ ก็คลิกที่ตัว ไอ ที่อยู่ด้านบนของคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือจะมาที่ใต้คลิปก็ได้ เดี๋ยวจอยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ทีนี้พอเราได้ภาพที่เราอ่าต้องการเรียบร้อยแล้ว เก็บรายละเอียดทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ก็คือดันนะคะ นี่เลยค่ะ มาจอยแนะนำอีกเครื่องมือหนึ่ง เขาเรียกว่าเครื่องมือ smooth นะคะ เพื่อที่จะปรับให้เส้นขอบของภาพเนี่ย มันดู smooth ขึ้น ดูนุ่มนวล ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ก็เขาจะมีให้ทั้งหมด ห้า เลเวลเนี่ย เพื่อนๆสังเกตความเปลี่ยนแปลงนะคะ เนี่ย ก็ลองปรับดูบางทีเราตัดมาไม่เนียนไง ภาพเขาก็จะช่วยทำให้มันเนียนขึ้น อย่างเช่น ไหล่จอยตอนแรกมันแบบ ตรงนี้มันเป็นหยิกหยิกๆใช่ไหม ถ้าเราใช้ไอ้ตัวเนี้ย เห็นไหมมันจะหยึกหยึกอยู่ แต่พอจอยปรับ smooth ระดับ ห้า มันก็จะดู smooth ดูเนียนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ทีนี้ระดับเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ระดับ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ หรือ ห้า เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับภาพนั้นๆว่าเราตัดมาละเอียดแล้วแค่ไหนก็ลองปรับดูเอาเนาะว่ายังไงมันเหมาะสมสำหรับภาพตัวเองนะคะ อ่ะ ทีนี้จอยก็ได้ภาพแล้ว ทีนี้จัดการเซฟเข้าไปเลยนะคะ อันนี้เขาก็ถามว่าคุณต้องการที่จะแบบ อ่า enjoy กับแอปนี้ไหม ให้คะแนนอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจอยยังไม่ให้ later ไปก่อน ก็กด finish ค่ะ เสร็จสิ้น ทีนี้เราก็มาดูภาพที่มันยากขึ้นกว่าเดิมบ้างนะคะ ก็คือบางทีภาพของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นสีเดียวกันอย่างที่เราต้องการอะเนาะ แต่ทีเนี้ยเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือ manual ได้นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะต้องละเอียดนิดนึงเนาะ ก็คือจอยก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยก็ขยายแล้วก็ใช้เครื่องมือ manual เอา เพราะอะไรทำไมใช้ auto ไม่ได้มาดูกันนะคะ เหตุผลที่ใช้ auto ไม่ได้อย่างนี้ค่ะ เนี่ยมันจะลบได้ทีละอย่างเงี้ย ทีละกระจึงกระจึงอย่างเงี้ย อุ้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็แบบ คือยังไงดีล่ะ มันไม่ได้เป็นสีเดียวกันอย่างพื้นอย่างภาพเมื่อกี้อะค่ะ มันเป็นภาพแบบว่า อ่า อันนี้คือแบบจอยอยู่ในห้างไง พื้นมันก็จะแบบสีมันจะหลากหลายมากอะไรเงี้ย เนี่ย มันก็ลบได้ทีละอย่างเงี้ย มันทำให้เสียเวลาด้วยนะในความคิดของจอยอะ จอยก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ manual ไปอย่างเดียวเลยค่ะ ก็ขยายขยายเอาตรงจุดที่เราต้องการจะลบนะ เพื่อนๆขยายแล้วก็ลบได้เลย ก็เพิ่มขนาดยางลบนิดนึง เพราะว่าเราต้องการใช้พื้นที่นะคะ เนี่ยทำประมาณนี้ อันนี้จอยขอแบบไปเร็วๆเลยนะ เพราะว่าเครื่องมือ manual เนี่ย จอยสอนไปกับภาพเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนๆก็พยายามปรับนิดนึง ขอไปเร็วๆเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือเพื่อนๆก็ต้องมือนิ่งๆนิดนึงนะคะ ในการที่เราจะใช้เครื่องมือแมนนวลนะ ต้องมือนิ่งๆนิดนึง ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปใช้ประโยชน์จากเครื่องมือ smooth กันนะคะ เพื่อที่จะให้ภาพของเราเนี่ยมันดูแนบเนียนมากขึ้นนะ ก็คือไปที่ Done ได้เลยนะคะ เนี่ยเราจะใช้เครื่องมือ smooth ห้ายังไหวไหม ตรงนี้มันยังมีขอบอยู่เนาะ เพื่อนๆสามารถกลับไปได้นะ กดกลับไปอย่างเงี้ย แล้วก็ไปแต่งเพิ่มเติมได้เนี่ย อ๋อ นี่ไง จอยลืมทำเป็นพื้นสีเข้มๆ เห็นไหม ก็เลยดูไม่ออกเลยว่าตรงนี้มันไม่ค่อยเนียน เราอาจจะลบส่วนของผมที่มันเป็นแบบ มาผมบางๆของเราออกได้นะคะ เพราะว่าพื้นหลังตรงนี้มันค่อนข้างที่จะลบออกยากนิดนึง อันนี้คือแบบกรณีที่รูปเรามีพื้นหลังที่ลบค่อนข้างยาก เนี่ย ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้ตัวอ่า พื้นหลังที่มันเป็นสีดำของตัวแอปเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราดูง่ายขึ้นเห็นไหมคะ โอเค ประมาณนี้ก็คงพอละมั้งเนาะ แล้วก็ไปดูใช้เครื่องมือ smooth กันนะคะ อ่า โอเค เห็นไหม เนียนขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย กด save อะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวจอยจะเสริมให้นิดหน่อยว่ารูปของเราเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน คือเจ้าตัวแอปเนี่ยเขาก็จะทำการเซฟเอาไว้ให้เราในอ่าโฟลเดอร์นะคะ ที่แยกไว้ให้เราแล้ว เดี๋ยวจอยหาให้อยู่ตรงไหนเนี่ย อ่า เห็นไหม Eraser เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้คือรูปภาพที่จอยลบไปทั้งหมดที่เคยทำมาเมื่อสักครู่นี้ ก็เพื่อนๆก็มาดูได้เห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เท่านี้เองนะ ก็สั้นๆง่ายๆเนาะ ทีนี้เดี๋ยวจอยแถมให้นิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะเอาไปใช้กับ Line Camera ยังไง เดี๋ยวจอยทำให้ดูแถมแถม อันนี้ขอไปเร็วๆนะ ใครอยากดูรายละเอียดการทำ Line Camera ก็อย่างที่จอยบอกนะคะ เข้าไปดูที่อ่าที่อ่าตัวไอด้านบนที่จอยบอกหรือจะเข้ามาที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวจอยทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ จอยอยากจะเอารูปไหนดีอะ หัวใจไหม ไม่เอาดีกว่าชอบกระดาษแน่ได้ละ ทีนี้เพื่อนๆก็ทำอย่างที่จอยสอนเลยนะคะ แอป Line Camera อันนี้คือที่เราตัดเอาไว้ใช่ไหม นี่ก็ปรับภาพ แล้วก็เอามาแปะ ว้าว เห็นไหม สวยงามเลยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็เอามาตกแต่งภาพได้ จะใส่ข้อคงข้อความอะไร แล้วแต่เลยนะคะ อยากจะตกแต่งสติกกงสติกเกอร์ เนี่ย เห็นไหมสวยงามแล้วดูเนียนด้วยใช่ไหมคะ ก็คือก็มันอยู่ที่เรา ว่าเราจะตัดมันเนียนได้แค่ไหนเท่านั้นแหละตอนนั้นก็ใช้เครื่องมืออย่างที่จอยแนะนำไปเนาะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูใหม่ตั้งแต่ต้นอีกรอบนึงนะคะ ถ้าย้อนไปดูใหม่แล้วยังไม่เข้าใจอีก สามารถเม้นพูดคุยกับจอยได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยเนี่ย เพื่อนๆก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้มันกระจายไปทั่วโลกเลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ จอยจะผลิตคลิปดีๆ ต่อไปให้กับเพื่อนๆอีกเรื่อยๆเลยนะคะ ยังไงก็ติดตามที่channel ของจอยด้วยนะ วันนี้จอยไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม channel นี้ตรงนี้ และกดกระดิ่งตรงนี้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจอยนะคะ
Before you came round, I was heading for a small disaster. Before you came round, I was ready to blow me down.